ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะตอนนี้อยู่กับผมนะครับ XANNOZ คนเดิมนะ ซึ่งหายไปเต็มๆนะครับก็คือ1เดือนนะครับ ก็คือแบบ มหาลัยมันค่อนข้างที่จะแบบสอบนะครับ สอบกันถี่เกินนะ ไม่มีเวลาเลยนะครับ ทั้งนั้นเราก็ไหนๆก็ปิดเทอมแล้วนะครับ ในจังหวะที่น้องๆกำลังเปิดเทอมนี่แหละ เราก็มาปิดเทอมนะครับ มา อันดับแรกนี่คือ อันนี้เป็นขอบเขตของเขาเหรอ อันนี้คือเรียกแบบไม่รู้ระบบเลยนะเนี่ย อ่ะ แล้วพาตรงนี้อ่ะไปพาของเขาไหม ง้างเลย ง้างไกลเลย ผมว่าต้องมีอาวุธก่อนป่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่คือการเล่นใช่ไหม อันนี้เรียนรู้เอนแกรม อ่ะ เรียนที่ขุดมาก่อนนะครับ อันนี้คืออะไรคบเพลิง โอเค อันนี้คือ AirDrop ใช่ไหมน่าจะ AirDrop นะ อ๋อ นี่ไง วิญญาณแห่งนรก ฮะ มันคืออะไรอ่ะ แล้วตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ เวลอุทัศไฟนะ อุทัศไฟป่ะ มา เฮ้ย อย่าไปตีมันดิ โอเคมา เข้าไหม โห ไม่เข้าฮะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว ปาไป เข้าปะ โห จะเข้าให้จังหวะเนี้ย มา ปาจากข้างหลัง เอ้า ปาจากข้างหลังดิ อุ๊บ เดี๋ยวหลบไปนึงนะ ข้างหลังอยู่ไหน มาข้างหลัง เข้าเถอะ เข้าเถอะ เฮ้ย ได้ โอเคครับ ใช้ไป5ลูก เอ้ย ใช้เยอะอยู่นะ มาแล้วเนี่ย เศษไม้นะครับ เก็บเศษไม้มาก่อนแล้วกัน อุ้ย อันนี้เป็นเศษโลหะ ไข่ ไข่นี่คือเอาไปกินหรือว่าเอาไปฟักอ่ะ อ้าว ไม่มั่นใจแฮะ เฮ้ย อันนี้ตัวสายฟ้าปะที่มันบินได้อ่ะ ใช่ไหม แต่เราไม่มี อุ้ย มีบอลอยู่นี่หว่า ถ้าเราปานี่มันติดไหมอ่ะ 5% ฮะ อุ้ย เวล7เหรอ ผมว่าผม ต้องมีอุปกรณ์แล้วนะ ผมว่า นี่ไง ได้ละ มาสร้างมานะครับ เหมือน power เลยเนี่ย ใช่ปะ การบังคับต่างๆ โอเค ผมว่ามันตื่นละ ไอ้สายฟ้านั่น โอเคครับ นี่ผมได้มาละ มาผมใส่เลยนะครับ ตัวนี้เวล7นะ ผมว่าเวลค่อนข้างสูงเลยนะครับ เอาแล้วผมเรียกออกมาก่อน ไป เอาดิ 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 ฟาดไป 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 แดดมาก่อน เฮ้ย มันจะยิงผมโดนอยู่อ่ะ ตีเข้าไม่ต้องใช้ ตีไป อุ้ยติดมึนติดมึน โอเคฮะผมเล็งไว้นะได้เท่าไหร่ละได้เท่าไหร่ละได้ 9% ฮะผมว่ายัง 10% ผมว่าค่อยโยนค่อยปา ลบ ไป หุยไม่ติดพระเจ้า ซ้ำซ้ำเลย มาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งได้ไหม โอเคฮะได้ โอเคตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เราก็ไปหาอุปกรณ์กันต่อนะเช่นแบบหินนะครับผมว่าจำเป็นเลยก็หิน โอเคเก็บไม้มาก่อนนะครับ โอ้อันนี้คือเขาตั้งอาณาเขตแล้วใช่ไหม แล้วหินนี้เรายังเก็บได้อยู่หรือเปล่าถ้าเขาตั้งไปแล้วอะ โอ้นี่มันโลหะครับไม่ใช่หิน เลเวล6ว่ะไป บวกบวกบวก คือผมอยากเก็บเลเวลนะให้มันผมเวลสูงๆหน่อยนะครับ เอาดิ <laughs> ฟาดไม่โดนอ่ะเออเอาดิเอาดิ ยิงมันยิงมัน เฮ้ยใครอ่ะ เอา <laughs> เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันวิ่งมาแล้วมันก็กิ้งไปเนี่ยมันตายแล้วใช่ไหม โอเคไปลุมฮะลุมฮะลุมลุมลุม หลบหลบไปนึงเฮ้ยยังโดนอยู่ป่ะ ฟาดไปฟาดไปฟาดไปเอาดิเอาดิแทงเขาเนี่ย เฮ้ยมันผมไม่ตีมันผมเดินไปไหนไม่รู้อ่ะ นี่มา เอาตัวนี้ดีกว่าไปจัดการ เอานิ่งเอาตายแล้วนี่หว่าเฮ้ย เอาต่อเวล3มา คิดว่าจะเวลอัพไหม โอ้ปล่อยคลื่นฮะคลื่นสตัน โอเคแล้วค่อยฟาดผมก็ค่อยฟาดแล้วกัน ฟาดไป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  ฟาดไป เออเรียบร้อยได้หนังมาด้วยนะครับแล้วก็ต่อมไฟนะอ๋อน่าจะเป็นตัวไฟนะก็เลยแบบมีต่อมไฟนะครับถ้างั้นผมหาหินก่อนแล้วกัน เออเหลืองๆคืออะไรอ่ะมีเยอะมากเลยอ่ะ นี่คือกวางไฟไหม แต่เท่เท่ดีนะเท่ดี แต่อันนี้เท่กว่า อุ้ย มอนโหดไหมตอนเนี้ย เท่ดีอ่ะ โห เวล16เลยเหรอ อุ้ยเวลสูงมาก เวลสูงเกิน ผมว่าไม่ไหวนะผมว่าต้องแบบ เราจังหวะที่เราพร้อมกันมากกว่านี้นะครับไม่ก็ไปฟาร์มเวล monster มาให้มากกว่านี้ก่อนแล้วตัวนี้อ่ะเวลเท่าไหร่อ่ะ อุ้ย16เหมือนกันเลยอ่ะ เวลแพงมากนะครับเวลแพงเกิน แล้วไอ้กวางเนี่ย15ผมว่าสู้ไม่ได้แน่นอน สู้ไม่ได้แน่นอนแบบเนี้ย งั้นผมวิ่งเข้าไปข้างในดีกว่าเนาะ อ้าว โอ้แถวนี้ก็มีกันเต็มเลยนี่ว่า ก็ได้เศษมิล่าใช่ไหมอันนี้น่าจะเอาไปครับโปเกบอลนะครับ แล้วไม่รู้ว่าบอลนี่มันมีกี่ระดับนะหรือว่ามีแค่บอล stage เดียวแล้วแบบจะได้ทุกตัวเลยเหรอ นี่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ มา นี่ไงผมเจอหินแล้ว ผมจัดก่อนเลย โอเคอะตอนนี้คือขุดจนพังนะครับหมายถึงว่าหินพังแล้วนะ โอเค แล้วผมก็ หาที่สร้างบ้านกันดีกว่านะครับผมไม่มั่นใจว่าแถวนี้มันจะ โหดร้ายหรือเปล่านะเพราะว่ามอนมันเวลสูงทุกตัวเลยนะครับ เพราะตรงนี้มันน่าจะค่อนข้างที่จะโหดเกินไป สำหรับเราในช่วงนี้นะครับอุ้ยตรงนั้นคือมังกรเหรอ มันคืออะไรอะ มาต้องเข้าไปเช็คนะครับ อุ้ยเป็นมิล่าใหม่แล้วนี่ว่า เป็นดินแดนใหม่แล้วอะ ให้กระรอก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 น้อย มันจะสู้ได้ไหมเราพอสู้ได้ไหมปึ๊บ โหเวล13เลย ไม่ใช่กระรอกนี่หว่ามันแบบกิ้งก่าไหมกิ้งก่าไฟ เอ้ยผมว่าผมสร้างบ้านตรงเขานี้ดีกว่า สวยดีนะไปไปงั้นไปเลย โอเคครับตอนนี้คือผมมาถึงแล้วผมสร้างเลย เอาแรกบ้างก่อนนะครับ เอ้ยมันชอบล็อกมั่วอย่าล็อกอย่าล็อกสิอย่าล็อก ต้องแก้ไขระบบล็อกนะ ไม่รู้ว่าตั้งตรงไหนนะครับ มา สร้างให้มันเสร็จสร้างให้มันเสร็จ นี่ฮะได้แล้ว มา pickaxe มาก่อนเลยนะครับแต่ว่ากระบองผมก็มันใกล้พังแล้วนะไม่รู้ว่ามันซ่อมได้ไหมหรือว่า craft ใหม่อย่างเดียวอ่ะ ต่อไปคือขวานใช่ไหมขวานมาก่อนนะครับ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยเราจะอาจจะหนาวได้นะเราต้องมีคบเพลิงด้วยนะครับ คบเพลิงนะมา อะไรลอยบนฟ้าวะนั่นน่ะ รับมานี่ไงได้คบเพลิงแล้ว จริง ถ้าเราถือนี้เราจะร้อนนะถ้าเราถืออะ อุณหภูมิร่างกายค่อนข้างสูงนะครับ ต้องบวกแล้วมั้งต้องบวกแล้วมั้ง มี damage ไหมพวกเนี้ยผมต้องดูนะว่ามันมี damage เท่าไหร่นะครับ20 25อ๋อกระบองก็แรงกว่าอยู่ดีนะ กระบองแรงกว่าอยู่ดี warp teleport โอ้ teleport ตัวนี้ได้ด้วยเหรอ อ่ะ ถ้าเรา warp กลับที่เดิมนะครับ นี่ ตัวนี้คือจุดที่ผมเคยมาเปิดไว้นะครับ เปิดวาร์ปไว้เนาะ แล้วก็สามารถวาร์ปได้นะ ถ้าเรามีตู้มิล่านะครับ มา ผมก็มาจับมอนต่อแล้วกันนะ เพราะผมจะได้ไอ้ลิงตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเอาไปทำไมเหมือนกัน แต่อยากได้ ไป เอามาดิ เอามัน เอามัน ลำ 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 โอ้ย ตีไม่เคยโดนเลยอ่ะ ตีเองก็แล้วกัน <laughs> หรือไม่ก็ครับ รอครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ธนูนะครับ ธนูจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ กับปืนนะครับ มา อุ้ย ติดเลยนี่ว่ะ โอเคมานะครับ เข้ามาดิ โอเคนะครับ ได้มาแล้ว1ตัว แล้วก็ได้มี อุ้ย อันนี้จับไม่ได้เลยไหมเนี่ย โอ้ 30 เปอร์เลยเหรอ ก็ติดแล้วดีแบบเนี้ย ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ติดว่ะ ไม่ติดได้ไง มานี่ อุ้ย ฝนกด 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 skill ฝนกด skill ฝนกด ตีไป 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 เอาปลาว่าวอีก <laughs> ปลาว่าวอีก มาฮะ โอเค ได้มาแล้วนะครับ ไปผมวาร์ปกลับบ้านดีกว่า ตัวนี้มีบอสเหรอ อ๋อ ตัวนี้มีบอสฮะ และธรณีนะครับ ดีดี แต่ใกล้บ้านเราก็มีเสาวาร์ปมาใกล้บ้านเราอะ ฐานที่มั่นนะ ป่ะ งั้นกลับฐานที่มั่นเราไปก่อนนะครับ โอเค มาแล้ว มาแล้ว ดูซิว่าคราฟอะไรได้อีกบ้างนะครับ กล่องเก็บของเหรอ กล่องเก็บของฮะ ทรัพยากรไม่พอ ขาดไม้ โอเค ต้องมาตัดไม้ เราไม่ตัดไม้ตัดหินเลยนี่ว่ะ จะอัพที่ไหน stamina เอามันไม่ได้ให้อัพ stamina แล้วเหรอ ปกติจะให้อัพไม่ใช่เหรอ โอเคฮะ เรียนรู้ฮะ นี่ฮะ ผมกองไฟฮะ ที่นอน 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 แล้วก็โล่ขั้นพื้นฐานนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้คืออะไร ธนูไม้ อันนี้ล่ะ หอกหิน เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปถึงหอกเลยนะ เราเล่นระยะไกลนะครับ โอเค แล้วก็ได้โต๊ะรีแพร์มานะ แล้วก็เสื้อผ้านะครับ โอเค เอาประมาณนี้มาก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้ ตอนนี้กระเป๋าผมเต็มเหรอ กระเป๋าเต็มมาดิ เก็บหินอะไรไม่ได้เลยอะ โอ้ย ของเต็ม ขอลากตัวกลับบ้านแป๊บนึงนะครับ ของเต็มตัวเลยอะ อุ้ย ของเต็มตัวอีกแล้ว โอเค งั้นเรากิ้งได้ไหม กิ้งไม่ได้ฮะ โอเค ของเต็มตัวบ่อยอย่างนี้เลย เปิดเข้าไป ผมว่าผมฝากหินไว้ไหม ไม่ต้อง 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 เดินไป เดินไปเลย ขี้เกียจแบกของไปแบกของมา หรือไม่ก็คราฟกล่องอีกอันนึงได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวสร้างไว้ก่อน อุ้ย สร้างช้าด้วยปะเนี่ย อ๋อ สร้างไว้อยู่ อุ้ย เสียงอะไรอะ โอเค ก็เบาลงนิดนึง ได้ไหม วัสดุไม้ เอ้า เอาขาดไม้อีก4อันพระเจ้า เดี๋ยวเราเดินเก็บที่เดิมได้ไหม โอเค ไป ถือว่าวิ่งได้อยู่นะครับ วิ่งกันหัวหมุนนะตอนเนี้ย ปุ๊บปุ๊บ ไป ฮัลโหลเข็น มาแล้วครับ มาธนู1อัน อาวุธอาหาร กินบ้างเหอะ เบอร์รี่ โอเคครับ จะได้ไม่หิวมากจนเกินไป เสร็จยัง เสร็จแล้วฮะธนู แล้วก็ลูกธนูตามมาติดๆ ได้เท่าไหร่ ได้มา โอเค ไปสร้างให้มันหมดเลยนะ ลูกธนูเรา ระหว่างสร้างก็กดเข้าหน้านี้ได้นะ เราแทนเป็นไม้ไปเลยนะครับ แทนเป็นไม้กระบองไปเลย เพราะว่าไม่ได้น่าได้ใช้ละ มาต่อไปคือขาดลูกธนูนะครับ ค้ามาทั้งหมด 6ลูกอะ 1ลูกได้2อันใช่ไหม น่าประมาณนั้นนะครับ ไปงั้นผมขอเวลาสร้างลูกธนูแป๊บนึง โอเค รับมาถนน อู้ธนู18ลูกเลยเหรอ อะไรอะ เอาไปว่าได้มาทั้งหมด3ลูกเหรอ ในการคราฟ1ครั้งเนี่ย โอเค ตอนนี้ได้ลูกธนูแล้วนะ ต่อไปก็คือเราหนาวไหมเนี่ย หนาวนะ ต้องถือคบเพลิงนะครับ จะได้อุณหภูมิกลับมาอยู่ในช่วงปกติ โอ้โห บัก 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 เราวิ่ง เดี๋ยว เราวิ่ง แล้วพี่จะวิ่งไปไหนเนี่ย มาครับผมได้เวลาตามหาโปเกมอนละ ตัวนี้ไง นี่คือตัวกวางใช่ไหม โอเคเวลเท่าไหร่อะ เวลเท่าไหร่เวลเท่าไหร่ โหย0.0.17เฮ้ยนี่ shiny เหรออ๋อไม่ใช่ฮะไม่ต่างกันนี่หว่า ไหน เท่าไหร่ขึ้นไหมไม่ขึ้นฮะ ไม่ขึ้นเลยอะ มา ผมง้างเลย โป้งเข้าไป มาออกมาสู้หน่อย ง้างเข้าไป ยิง อุ้ยท่าอะไรวะน่ะ ท่าพุ่งชนฮะโลเอา หนีไปยิงหัวเขาเลยอุ้ยดอกละเท่าไหร่น่ะ ติดขี้ใช่ไหม หลบอุ้ยหลบไม่โดนได้ไงอ่ะ ว้าย ยิงไม่โดน อุ้ย แอบแรงอยู่นะแอบแรงอยู่63ฮะ ปุ่มเข้าไป60ปุ่มเข้าไป66ปุ่มเข้าไปเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเก็บมาก่อน ติดไหม ยังฮะยังไม่ติดฮะ ปาไป ต้องปาจากข้างหลังเหรอ ตัวนี้ไหม เฮ้ยอย่าหันหน้ามาใส่กันดิเฮ้ยจะตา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 ย จะตายจะตาย เอ้า เอ้า โปเกมอนกูตาย เออยิงไป ให้ผมฆ่าเลยดีกว่าผมจะไม่ไหวแล้วอ่ะ เออฆ่าไปก่อนฆ่าไปก่อน ฆ่าไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย ตายจริงไหมเนี่ย อ้าว ตายเหรอ แป๊บนึงนะมันฮิวด้วยยังไงต้องใส่ในนี้ใช่ไหม ใกล้ตาย โอเคอ๋อนี่ไง ให้มันรอเกิดได้ตรงนี้นะครับโอเค เอาตายเฉยเลย อะไรวะเนี่ย โอเคผมหิวข้าวแล้ว ต้องหาอะไรกินประทังชีวิตไปก่อน โอเคให้เลือดให้ฮิวมันเต็มนะครับให้อาหารเต็มแล้วมันจะได้ฮิวได้ตัวเองนะ ต่อไปคือผมต้องคราฟอะไรบ้างนะ ดูก่อน นี่ไง ศูนย์ซ่อมแซมนะครับขัดไม้กับขัดหิน ที่นอนเหรอที่นอนหาขัดไม้ กองไฟก็ขัดไม้ อะไรอะไรก็ขัดไม้หมดเลยอะ ขัดไม้เหรอ ไม้แถวนี้มีไหมอ๋อนี่ไง แต่เราก็มีไม้อยู่ป่ะ ไม้เราใช้ไปหมดแล้วเหรอใช้ทำลูกธนูหมดเลย มาผมต้อง ทำเขาเรียกว่า แคมป์ไฟนะ เพราะว่าทำอาหารนะ จำเป็นมากๆเลยนะครับ แต่ผมไม่ค้ามาสักทีไง จะบ้า มา แคมป์ไฟ นี่ได้แล้ว วางไหนอะทีเนี้ย วางนี่ มาวางไปก่อนนะครับ เสียดายจับมอนไม่ได้นะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน มาทำอาหารอะไรได้บ้าง โอเคฮะ ทำอาหารได้ก็ทำไปก่อน แต่จริงคือกินอะไรก็ได้นะ ขอแค่แบบฮิวมันเต็มอ่ะ มันน่าจะลดช้าอยู่นะครับ นี่คือเป็นแกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดเผาะนะ กระเป๋าแบ่งปันนี่คืออะไร VIP ป่ะ อ๋อ นี่ไงไม้50 อุ๊ย ใช้ดิ ใช้เลย โอเคนะครับ ของเต็มตัวอีกแล้วนะจังหวะนี้ พักก่อน พักไว้ก่อน พักไว้ก่อน เอายกเลิกเฉยเลย เอา ตัวหนักจัดเลย อุ้ย ตัวหนักจัดเลย เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ เดี๋ยว โอเค เปิดกระเป๋าก่อน ฝากทั้งหมด ฝากทั้งหมด โอเค เดินคล่องละ เดินคล่องละ ต้องมีที่นอนให้มิล่าด้วยไหม เฮ้ย ผมก็ไม่รู้ระบบนะ ถ้าผมเอามา เอามาก่อน ดึงมาทั้งหมดก่อน คือเอาง่ายคือผมจะเดินไม่ออกถูกต้องไหม แต่ว่า ผมสามารถคราฟที่นอนให้มิล่าได้ใช่ไหม นี่ไงที่นอนเรา ที่นอนเรา โอเค นี่คือที่นอนเราใช่ไหม เราต้องมีแพลตฟอร์มก่อนหรือเปล่า นี่ไง แพลตฟอร์มก่อนนะ แพลตฟอร์ม ปุ๊บ แล้วก็ ที่นอนเราอ่ะ ฮึบ แล้วก็ที่นอนมิล่า ฮึบ นอนพื้นก็ได้ ไม่ต้องนอนบนหรอก ฮึบ ไป ขออนุญาตสร้างเตียงแป๊บนึงนะครับ เอามาสร้างนานไหมเนี่ย รู้สึกว่าทำนานมากนะ แบบ เราของเต็มตัวเนี่ยเราทำนานมาก เอ๊ะหรือว่าต้องนั้นก่อนนะต้องเก็บของก่อนเหรอ บอกผมหน่อยสิ บอกผมหน่อย ฝากหินละ น่าจะเดินคล่องอยู่นะครับ ดูซิว่ามันทำเร็วขึ้นไหม ฮะ ก็ไม่ต่างนะ ต้อง อัพความไวเลย stamina ทำไมผมอัพไม่ได้ล่ะ ปกติมันจะอัพได้นะ อัพ stat อะ แปลกดี อัพไม่ได้ละ อันนี้เวล5ไปเวล7อันนี้ก็มีอยู่แล้วปะ มีอยู่แล้ว จอเกมซะละ กูกลับยังไงอะ เอา โอเค ให้มันกดกลับไม่ได้มุมนั้นนะ อันนี้คือที่นอนเหรอแล้วใครนอนได้อ่ะสมมติถ้าจะนอนใครจะนอนอ่ะอันนี้นอนไหม ปาไป นอนปะ นอนไหม เอา ก็ไม่จะนอนเลย ไหน สร้างไปก่อน สร้างไว้ดีนะอ๋อนี่ไงนอนได้นี่ นอนเพื่ออะไร นอนเพื่ออะไร ตื่นตื่นตื่นเวลามันไม่เช้าให้อยู่แล้วนะครับ แล้วนี่ขาดอะไรอ่ะ ขาด ชิ้นส่วนหินมิล่า จะได้เกาะมานะครับเป็นเกาะแบบเกาะอะดีเหมือนกันนะผมว่า ไอเทมแบบ top tier เลย top เซิร์ฟเขาใช้กัน ผมฝากไว้ก่อนแล้วกัน ธนูเหลือธนูแค่หนึ่งนัดเองอะ งั้นเอามากับนึง เอาผมขออีกล่ามอนอีกหนึ่งตัวที่แบบมอนที่ว่าเจ๋งๆที่สุดอะ ผมล่าได้นี่คือผมปิดคลิปเลย มาลูกธนูมาก่อน มันต้องคูณ3ใช่ไหม3 6 18อ่ะเอามาสัก18ดอกผมว่าเยอะแล้วนะ เยอะแล้ว ขอสร้างก่อนแล้วกันนะครับ โอเคอันนี้ได้ละ รับธนูมา18ดอกลวดนะครับมา สักตัวซิสักตัว ใครก็ได้แถวนี้ผมว่าไปข้างดีกว่าไปข้างดีกว่า ตัวนี้ผมว่ามีตึงๆเยอะเลยนะแต่ว่าผมขอเก็บของไปนึงนะ ลืมเก็บของเฉยเลยเว้ย มาเก็บของไปนึง นี่ฮะไอพวกหินนี่คือได้เยอะมาก ได้มาจากกล่องนะครับ ไอพวกนงพวกหนังนี่ก็ ไว้นี่แหละ มันหนักนะครับเอาไปมันหนักเฉยๆ เฮ้ยยังหนักอะไรอยู่อ๋อหนักไอ้นี่หรอ หนักอะไรอีกอะ โอเคไม่หนักแล้วนี่หว่า นึกว่าหนักอะไร มา กินอาหารก่อนให้มันเต็มๆไปก่อนนะครับ ไป ปูนพร้อมก่อ สุดหล่อพร้อมแล้ว แล้วมีล่าผมอ่ะมันฟื้นยังเนี่ยยังไม่ฟื้นอีก โหแล้ว ขุนพลแนวหน้าเรายังไม่ฟื้นนะครับ แต่เรามีไอ้ตัวสายฟ้าอยู่นะครับไม่ต้องห่วง ไปได้เวลาบุกแล้ว บุก Sanctuary ข้างนั่นคืออะไรอ่ะ เป็นบอสหรือว่าเป็นอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคือที่ของคนใช่ไหม ถูกต้องปะมันเป็นบ้านคนว่าอยู่ทำไมแบบทำไมมอนมันดูแปลกๆแปลกหูแปลกตาดีนะครับสรุปคือมันไม่ใช่ที่ทั่วไปนะครับ โอเคงั้นผมวิ่งไปตรงนั้นดีกว่า จำ monster นั้นได้ปะที่แบบตัวสีเหลืองๆอะ เท่ๆนิดนึงอะ ผมว่าผมจะเอาตรงนั้นแหละ ว่าแต่อยู่ไหนแล้วนะ ต้องวิ่งขึ้นตรงนี้ไปอีกใช่ไหม ผมต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มไหมเนี่ย โอ้ไงที่ปลูกผักนี่ว่าโอเคที่ปลูกผักนะครับ โอเคประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อน ผมไปถูกทางไหมนี่ อ๋อนี่ไงมา เวล16ฮะเป็นท่าสายฟ้านะครับ ผมก็เอา สายฟ้าสู้มาอีกครั้งหนึ่ง มาพร้อมยัง ลอยเหรอครับ55ฮึบผมว่ามันตีแรงนะพวกเนี้ย นี่ผมก็เข้าต่อไปแล้วกัน ฮึบ ฮึบ44อุ้ยเข้าไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยครึ่งหลอดเลยอ่ะพระเจ้า ยิงไป อ้าเผาผมตายเผาผมตาย อืม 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 อืมหลบยังไงให้โดน ปาไป หุยโอกาสน้อยมากที่จะติด ผมตายก่อนแน่เลยโอเคสุดยอดไม่ติด ฮึบ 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 โอ้ยโอ้ยตาย โอ้ยก่อน คลิกเพื่อล้มเลิกพระเจ้า เอ้ยยังปาบอลได้อยู่ว่ะ เฮ้ยขนาดดาวยังปาบอลได้อ่ะท่านผู้ชม เอาดิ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  เอาดิ ผมสแปมไปเรื่อยนะ 4% โอ้ยโอ้ย โอ้ยต้องรอเพื่อนมาชุบบอดี้แบบเนี้ย โอเค 16% 19 48เฮ้ยได้ แล้วพอดีเลยโอ้ยโอ้ย แล้วผมจะตายไหมเนี่ยแล้วการที่ผมตายนี่คือมอนผมจะหายไปไหมอะ ไอ้กวางมานี่กวาง นี่แม่จับกวางมาได้ตัวหนึ่ง ขอได้ไหมของแถมได้ไหม ปาไป เอาดิดาวอยู่ก็จับได้อะโคตรตึง โอ้ยผมจะตายแล้ว5 4 3 2 1เอื้อ ล้มเหลว คืนที่จุดเกิดคือเกิดไหนวะเกิดนี่เหรอ โอเคเกิดที่บ้านเรานะครับ ไม่ใช่ที่ไหนไกลหรอก โอเค ได้พาวมาแล้วนี่หว่านี่ไงพาว ฮึบ นี่ไง อุ้ยเท่จัด โคตรเท่พี่น้อง ว่าแต่มันโชว์ยังไงเราอยากแบบหันหน้าโชว์อย่างเงี้ย โชว์ไม่ได้เลยเหรอ อยู่เฉยๆได้ไหม เออ ต้องให้สั่งเอา เป็นไงครับท่านผู้ชม เท่อยู่นะตรงเนี้ย อยู่เฉยๆได้ไหมอยากจะถ่ายรูปทำปกคลิป อยู่เฉยๆหน่อยอยู่เฉยๆหน่อย โอเคก็จะประมาณนี้นะผมว่าเท่ดีนะครับ เป็นเหมือนอารมณ์แบบผึ้งไหมเหมือนจะผึ้งแต่ก็ไม่ใช่นะไม่เชิงเท่าไหร่ โอเคแล้วคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ธนูนะอย่าลืมธนูนะครับธนูนี่คือของดีเลยกับ โปเกมอน คูณ1 <laughs> ดี